มื่อนี้ผมกับผู้ใหญ่บ้านเดชาจารุแพทย์
ครับ
แล้วก็อูดเอกบางไส้
ไอรอนผมไอรอนผมนี่
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหยังสมสมัย
สมัยสมัย
สมัย
น้ำไหมบันหัวคำ
สมัยว่าเฉลิม
สมัยว่าเฉลิมผู้ใหญ่บ้านหัวค่ำแล้วก็
ครับ
ผ้าขินมุ่นจันดา
แล้วก็ล่องผ้าขินมุ่นจันดา
สอท่อสมสมัยรักท่อง
สอทอสมสมัยรักท่อง ได้จัดเปรียบมวยขึ้น เพื่อส่งเสริมลูกหลานให้เล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติด เพื่อสร้างอาชีพสร้างโอกาส
โอ้มวยตัวนี้นึกว่าวัยรุ่นมาหยัง
ให้กับลูกหลานเยาวชน ยุวชน
ชกในวันที่เท่าไหร่สิบสองเนาะ
12 พฤษภา
ครับ
เพื่อต่อยอดสร้างอาชีพสร้างโอกาสให้กับลูกหลานบ้านเฮา
ครับครับ
เจ้าแพทย์ไปเบิ่งนี่มีแต่ลูกหลานอนาคตของชาติ
อุ้ยว่า
มีแต่อนาคต
โอ้ตอนแรกก็นึกว่าวัยรุ่นมาหยังหลายๆ
อ่ามีแต่อนาคตของชาติครับนี่
ผมจะบ่กล้าจอดรถที่แรก
อ่านี่นี่นี่คืออนาคตของชาติครับ
ครับ
ต่อยอดด้วยการสกมวยไทย การเดี๋ยวผมเสียเปรียบมวยแล้วครับ เอาเจ้าแพนกล้องไปรอบๆเลย เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอา
เบิ่ง
บอกกันนะ
ครับเบิ่งครับเบิ่งวัดบ้านใดเนี่ยครับ พี่น้อง ครับจะเคยพ้อกันอยู่แถวบ้านเล่าบ้านหยังเนาะครับ
ฟังได้เอ๋สวัสดีน้อง
โอ้วัยรุ่นมาสู่บ้านบ้านหยังครับ ปากห้วยครับ
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
บ้านหยังบ้านหยังเนี่ยบ้านหยัง โอ้พระแก้วก็มีพระแก้วเคยเห็นแต่ถอดเสื้อเต้นหมอลำหน้าฮ้านแม่นแม่นแก๊งนี้บ่นี่
เศร้าแล้วครับ
เศร้าแล้วแม่นบ่
เราสมวยว่าเดิน
แม่นแม่นแก๊งนี้อยู่เลยเนาะถอดเสื้อเต้นหน้าฮ้านน่ะลง TikTok ติ๊กหยัง
พูดพูดพูดอยู่พูด
นี่ทุกรุ่นทุกเบอร์มวยยักษ์มวยใหญ่มวยน้อยมวยจิ๋วมวยพ่อห้างพ่อไม้มีเบิดมวยสด จากไฮสด
สวัสดีครับ
จากห้างมีทุกเบอร์ทุกอย่างทุกประเภท นี่ละมื้อนี้พ่อกันอยู่นี่น้องหัวลิงเปรียบมวยน้องหัวลิงขำใหญ่
เออบ่ยาก เดี๋ยว มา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 สิบหกโลมานี่เบิ้ง
ไอ้ซกเปรียบมื้อนี้ ซกสิบสองพฤษภาหกเจ็ด
เอาเดี๋ยว
สเตฟงสเตฟานมาวัดตัวนี้
มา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 เหยียบตะซังให้เบิ้งเลย
ป๋าอัง
เอาเหยียบเลยนี่ใส่ทั้งสุดโลดบ่ไปนหยัง
ครับ บ้านใดนะครับ
อ่าสิบหกโล
คำน้ำแทง
ฮะ
ร่องท่องใบ ท่อใบเผ็ดครับ
แทงสิบหกโล
คำน้ำแทงตาลสุม
สั่งทั้งสุดสั่งทั้งสุด ตีได้เฮ้ยบักละ
สิทธิ์คู่เพ่ง วลีลักษ์สิทธิ์คู่เพ่งครับรถโฟกรถโฟกกับรถขวัญใจน้ำอ้อย ฟังมูล ฟังวลิน ทีมงานมงคลยี่สิบครับ หรือว่ามงคลสาวน้ำกระเจี๊ยบเย็นๆมาเอาพี่น้องมาหยิบเอาเด้อเพิ่นเอามาอันนี้แจกเล็กน้อยวันนี้วันเด็กเอาเฮียมงคลสาวมาแจกวันเด็กมาเอาเด้อเล็กน้อยเอาเอาอาจารย์หน่วยสันติอุบลหรือว่าแสนฤทธิ์สิทธิเพชรอินทร์คนที่พิชิตสายลมศักดิ์อุดมชัยอยู่บันแพงแต่การพืชผล <laughs> หรือว่าสายอุบลสอสกาวรัตน์ เอาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเปรียบมวยแล้วกันเดี๋ยวจะมือโซกสิบสองแล้ว คือคักคือคักบอกเลย ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ